วันนี้นะครับเราจะมาทำตัวนี้ครับ assembly คานนะครับนำไปใช้เองแต่เรายังไม่ใส่เหล็กนะครับเพราะว่าผมไม่คิดเหล็กใน SketchUp อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะหนักนะครับใครจะใช้ก็ใช้นะครับผมก็จะเขียนขึ้นมาก่อนเลยฟึบมาเขียนคานขึ้นมาก่อนเลยดึงขึ้นไปเลยครับสมมติคานสูง40เซนนะครับก็400มิลนะครับ บริเวณนี้นะครับคานมันก็จะนะครับมันก็จะกว้างอยู่ที่200คือ20เซน200มิลนะครับ mm ให้เขาไปนะครับปึ๊บปึ๊บใส่ mm ให้เขาไปนะครับ enter เข้าไปได้แล้วนะครับ ผมก็คลิก ทำกรุ๊ปให้เขาปุ๊บนะครับ แล้วผมก็จะเอามาไว้นี่ครับไว้ด้านล่างนะครับนี่ครับเวลาเราดึงมันจะได้ออกจาก center นะครับคานต่อไปนะครับเราก็จะเขียนตัวนี้นะครับเขียนผนังเขียนอะไรนะครับไม้แบบหนาสัก15มิล15มิลนี่แน่15มิลก็จะกรุ๊ปให้เขานะครับ กรุ๊ป ส่วนตัวนี้ก็ ยกไปด้านนี้นะครับยกไปด้านนี้นี่ครับได้แล้วนะครับส่วนตัวนี้เราก็จะเขียนอีกนะครับเขียนเป็นพื้นเราจะเขียนอะไรครับ เขียนลีนนะครับเขียนลีนหนาเท่าไหร่ครับ5เซน50นะครับการทำลีนอันทำเป๊ะๆแบบนี้มันก็ทำได้นะครับแต่เราจะเผื่อไว้หน่อยหนึ่งข้างละ50นะครับข้างละ นี่ครับลีนนะความหนาอาจจะเผื่อพื้นที่ให้เขาหน่อยแล้วก็ทำกรุ๊ปไว้ยังไม่ต้องไปทำแรงเส้นต่อไปก็เป็นชั้นของทรายนะครับทรายนะครับก็หนาที่10เซนนะครับก็กดแล้วดึงลงมาอีกนะครับเป็น50นะเห็นไหมแล้วก็ออกไปข้างอีกครับนะครับนี่แน่ทำทรายนะสมมุตินะโอเคเราก็จะได้ชิ้นงานมาแล้วนะครับนี่บริเวณนี้นะครับตอนนี้เราก็จะคลิกขวานะครับไปดูที่ตัว Entity Info ก่อนนะครับ Entity Info ตัวนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับเราไปนู่นก่อนเลยไปที่ตัวอะไรครับตัว Material นะครับ Material ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ Material นะครับMaterial ตัวนี้เราก็ไปดูเลยว่าสีในโมเดล in model มีไหมโอ้โหสีเพียบเลยสีเพียบทำไงครับ in model เราไม่ต้องการนะครับเราลบออกไปเลยครับ delete all เลยนี่แน่เราไม่ต้องการนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะ ทำอะไรเดี๋ยวไปดูนะครับเราได้ชิ้นงานแบบนี้มาแล้วเรากดคลิกครอบนะครับเราก็กดบริเวณนี้เลยนะครับกดนี่ Open Assembly Dialog โอ้เนี่ยกดมาแล้วนะครับ Dialog มันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับมันจะขึ้น Dialog มาแบบนี้นะครับเราก็ทำการกดนี่ครับ Auto Assembly ให้เขานี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ Auto มาแล้ว Auto นี่เราจะลองดูสิสมมุติผมมีเสานะครับเสาเนาะเสา มีเสาขึ้นมานะผมขี้เกียจคนขี้เกียจนะทำอะไรก็ลำบาก 200 mm สมมติผมมีเสาเนาะมีเสาเป็นอย่างนี้ ผมก็จะยืดจากหน้าเสาดูสิมีคานชั้นล่างนะคานชั้นล่างยืดจากหน้าเสาขึ้นมา ตีดนี่แน่เรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวข้างบน ชั้น2มั่งชั้น2แล้วก็ทำไว้นี่ทำไว้1ชุดแล้วนะชั้นนี่ชั้นล่างเฉพาะชั้นล่างนะคานชั้น2ก็ลบออกไปนะครับ ขอโทษครับ ไม่สบายฝนตกนะครับตัวนี้ลบออกไปนะครับลบไปทำไม้แบบนะครับไม้แบบพื้นเหมือนกันนะครับผมก็ยืดขึ้นไปอีกนะฮะยืดไปสัก15 มิลนะครับ15 mm ใช้สเกลก็ได้นะครับนี่แต่ต้องใส่ระยะให้เขานะครับ mm นะใส่ระยะให้เขาอันนี้ก็มาชนแค่นี้นะครับไม้แบบนะไม้แบบจะได้รู้ว่ากี่ตารางเมตรเนาะไม้แบบครับผมไม้แบบ อันนี้เราก็ทำไปอีกชุดหนึ่งปั๊บนี่แน่กรุ๊ปแล้วเราก็กดไปอีก auto มาอีกนี่แน่แล้วก็ไปนี่คานชั้น2แล้วคานชั้น2นี่คานชั้น2มีไม้แบบมาด้วยนะครับแต่เราคงไม่ต้องไปเขียนไอ้อะไรนะค้ำยันอะไรให้มันวุ่นวายนะแค่นี้เราก็คิดปริมาณได้แล้วนะครับผม ต่อไปเรามาดูเราวิธีการต่อไปเราจะทำอย่างไรนะครับไม้แบบเราก็กดเลยนี่ครับมันมี4ชิ้นงานนะครับตัวบนนี่นะ4ชิ้นงานนะ เราก็ทำการคลิกตัวนี้นะครับคลิกปุ๊บนี่แน่มันอยู่ตรงไหนละ layer อ้าวเราทำการคลิกอีกรอบคลิกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียกหน้าต่างนี้ออกมานะครับ S A D Info นะครับเราก็ไปตั้ง tag ให้เขานะครับอันนี้เป็นไม้แบบเราตั้งไว้เลยนะครับ ไม้แบบเนาะโอเคเขียนมาเลยไม้ แบบด้านไหนด้านข้างด้านข้าง ไม้แบบด้านข้างถ้าเราจะทำละเอียดนะอันนี้ก็ไม้ แบบ ด้านล่าง ด้านล่างนะแบบด้านข้างเอาอีก แล้วก็ ทรายแล้วกันทรายหยาบ ทรายหยาบเนาะละเอียดไม่ต้องนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรอีกเป็นลีนคอนกรีตลีนนี่เฉยก็พอละลีนเขียนขี้เกียจเขียนเนาะ แล้วก็ตัวอะไรอีกต่อไปก็เป็นคอนกรีตคานเป็นคอนกรีตเนาะคอนกรีต เป็นคานเป็นคานเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรได้นะครับคานคอนกรีตเนาะโอเคถ้าเรามีเบอร์แล้วก็ไปใส่เบอร์ B1 B2 อะไรก็ว่าไปนะครับนี่เราก็ได้แล้วตัวนี้มันหนาเท่าไหร่เอ่ยที่23ตัวนี้มันอะไรแล้วกดคลิกดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับนี่แล้วกดตัวที่2มีไหมตัวที่2เรากดคลิกดูดิ แบบด้านข้างนี่เราบอกเรากดได้เลยครับไปที่อะไรไปที่ไม้แบบด้านข้างเห็นไหมไม้แบบด้านข้างนี่ด้านไหนด้านข้าง ด้านโอ้ ด้านเฉยๆเดี๋ยว นอหนูนะครับลืมนะครับลืมด้านข้างนะครับนี่ด้านข้าง แล้วก็กดอีกทีหนึ่งไม้แบบด้านข้างแล้วก็กดโอเคให้เขานะครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับแล้วก็กดคลิกนี่อีกตัวหนึ่งไม้แบบไหนตัวนี้ก็เป็นไม้แบบด้าน ข้าง เส้นกันนะครับกดโอเคนะครับอ้าวอีกตัวนึงกดไปปุ๊บตัวที่4นะครับก็กดนี่ครับอ๋อนี่เป็นคอนกรีตนะครับคอนกรีตนี่มาแล้วก็เป็นคอนกรีตด้านคานนะครับแล้วก็กดโอเคเราไปดูตัวที่1มาต่อนะครับที่1นี่ครับตัวนี้แล้วกดตัวนี้บริเวณนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นไม้แบบด้านล่างเนาะเป็นไม้แบบ ด้านล่างโอเคนะครับโอเคนี่ได้แล้วนะครับนี่ได้แล้ว ส่วนตัวด้านล่างนี้นะครับ เราก็กดอีกตัวหนึ่งกดดูดปลื้ดให้เขานี่แน่กด no นะมีอะไรบ้างเราก็ไปดูนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งคืออะไรไม่รู้เรายังไม่รู้เอาไปเอาด้านข้างให้หมดก่อนนะเราไปข้างๆก่อน เราไม่มั่นใจความหนาความอะไรเราไม่ได้วัดไว้นี่คนขี้เกียจใช่ไหมฮะทำงาน ตัวนี้เป็นไม้แบบด้านข้างเหมือนกันเนาะไม้แบบด้านข้างโอเคเห็นไหมครับ แล้วก็กดตัวที่3ไปกดคลิกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไม้แบบด้านข้างอีกแล้วนะครับเราไม้แบบด้าน ข้างอีกทีกดโอเคอีกทีนะครับเอาต่อไปกดอีกทีตัวที่4แล้วตัวที่4นี่ตัวนี้โอ้ ความหนาตัวนี้4 100 100ทราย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 หาบเอ้ยทรายหยาบปึ๊บกดโอเคนะครับต่อไปทำยังไงดีทำยังไงดีต่อไปตัวที่5กดนี่เหมือนเดิมนะครับ กดตัวเดิมอ๋อนี่เป็นคานคอนกรีตเนาะเป็นคานคอนกรีตคานไปเรียบร้อยดังต่อไปตัวที่1อีกตัวนึงมีตัวที่1ยังไม่ทำนะครับ ตัวที่1มีอะไรครับ อ๋อตัวนี้เป็นความหนา5เซนอันนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นทรายนะเป็นลีนคอนกรีตรออีนอลีนโอเคครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้วโอเค เราจะลองดูนะครับนี่ปึ๊บดึงเข้าไปนี่เห็นไหมครับ ได้เรียบร้อยนะครับนี่เอานี้ออกไปก่อนเกะกะเนาะเห็นไหมครับ ดึงได้แล้ว ส่วนตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้มาปุ๊บ กด no แล้วผมก็จะดึงออกไป นี่ครับ เรียบร้อยเราคิดได้เลยนะครับ มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เราจะต้องดูที่ว่าระยะเวลา7นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวเป็นต่อคลิป2นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวมากครับผม